สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมปังใบเตยที่แป้งนุ่มมากๆเลยครับตัวแป้งขนมปังเนี่ยนุ่มข้ามวันข้ามคืนเลยนะครับส่วนไส้สังขยาใบเตยก็เนื้อเนียนนุ่มละมุนรสชาติหวานมันกำลังดีแล้วก็มีความหอมของใบเตยด้วยนะครับสีที่ได้ก็เป็นสีจากธรรมชาติของใบเตยเลยนะครับทำครั้งหนึ่งก็สามารถเก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้ทานได้หลายวันเลยนะครับตัวแป้งก็ยังนุ่มอร่อยเหมือนทำใหม่ๆเลยครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นแรกเรามาทำน้ำใบเตยเข้มข้นกันก่อนนะครับเรานำใบเตยหั่นเป็นท่อน50 กรัมผสมกับน้ำเปล่า150 กรัมจากนั้นเราก็นำมาปั่นให้ละเอียดครับเสร็จแล้วเราก็นำมากรองด้วยผ้าขาวบางเราก็จะได้น้ำใบเตยเข้มข้นสำหรับทำขนมแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นแป้งขนมปัง350 กรัมนมสดชนิดจืด200 กรัมน้ำตาลทราย80 กรัมไข่ไก่เบอร์2 1 ฟองเนยสดชนิดจืด40 กรัมเกลือเศษ1/4 ช้อนชาแล้วก็ยีสต์1ช้อนชาครับ ต่อไปในส่วนของไส้สังขยาใบเตยนะครับเราใช้กะทิ200 กรัมนมสดชนิดจืด100 กรัม น้ำใบเตยเข้มข้น100 กรัม น้ำตาลทราย150 กรัม ไข่ไก่เบอร์2 2 ฟอง แป้งกวนไส้3ช้อนโต๊ะ เนยสดชนิดจืด40 กรัมแล้วก็เกลือเศษ1/4 ช้อนชาครับ ข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ daddy ฝากไว้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ ขั้นแรกเรามาทำไส้สังขยาใบเตยกันก่อนนะครับเรานำไข่ไก่ใส่ลงในอ่างผสมตามด้วยน้ำตาลทรายจากนั้นเราตีไปเรื่อยๆจนไข่กับน้ำตาลทรายละลายเข้ากันเลยครับ พอละลายเข้ากันดีแล้วเราก็เติมนมสดชนิดจืดลงไปตามด้วยกะทิแล้วก็น้ำใบเตยเข้มข้นครับ เสร็จแล้วเราคนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ พอเข้ากันดีแล้วเราก็เติมแป้งกวนไส้ลงไปแล้วก็ตามด้วยเกลือครับ จากนั้นเราตีไปเรื่อยๆจนแป้งละลายหมดเลยนะครับ พอแป้งละลายหมดแล้วเราก็นำมากรองหนึ่งรอบนะครับตัวไส้สังขยาของเราจะได้เนื้อเนียนๆครับ พอกรองเสร็จแล้วเราก็ยกขึ้นตั้งไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับแล้วก็กวนไปเรื่อยๆจนแป้งสุกเลยครับ พอแป้งสุกแล้วตัวไส้ก็จะข้นหนืดขึ้นประมาณนี้เลยครับ ลองสังเกตว่าถ้าเรากวนแล้วเป็นรอยตะกร้อขึ้นมาแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟยกลงจากเตาได้เลยครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราใส่เนยสดชนิดจืดลงไปจากนั้นเราก็คนไปเรื่อยๆจนเนยละลายเข้ากันเลยครับตัวเนยนอกจากจะช่วยให้ไส้ของเราเนี่ยมีความเงาสวยแล้วก็ยังมีความหอมของเนยด้วยครับ เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนใส่อีกภาชนะหนึ่งตัวไส้จะได้เย็นเร็วขึ้นครับจากนั้น daddy ใช้พลาสติกแรปให้ติดที่หน้าขนมเลยนะครับจะได้ไม่มีไอน้ำลอยขึ้นมาทำให้ขนมแฉะแล้วก็เสียง่ายครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำแป้งขนมปังกันครับเรานำแป้งขนมปังใส่ลงในโถตีตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือ ไข่ไก่ แล้วก็ยีสต์ครับ จากนั้นเราตีด้วยความเร็วต่ำให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ พอส่วนผสมเริ่มเข้ากันแล้วเราทยอยเติมนมสดชนิดจืดลงไปครับ แล้วก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำไปเรื่อยๆจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันจนไม่มีเม็ดแป้งเลยครับ พอส่วนผสมเข้ากันจนไม่มีเม็ดแป้งแบบนี้แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็เติมเนยสดชนิดจืดลงไปครับ จากนั้นเราตีต่อด้วยความเร็วต่ำประมาณ1นาทีให้เนยละลายเข้ากันเสร็จแล้วเราเปลี่ยนเป็นความเร็วปานกลางตีต่ออีกประมาณ 15-20 นาทีจนแป้งเหนียวนุ่มแล้วก็ไม่ติดโถเลยครับ พอใกล้ครบ 15-20 นาทีแล้วเรานำอ่างสำหรับพักแป้งมาทาด้วยน้ำมันบางๆเวลาเราพักแป้งตัวแป้งจะได้ไม่ติดกับอ่างครับ พอครบ 15-20 นาทีตัวแป้งก็จะเหนียวนุ่มแล้วก็ไม่ติดโถแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วเรานำมาคลึงเป็นลูกกลมๆใส่อ่างปิดฝาพักแป้งทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงหรือให้แป้งฟูขึ้นเป็น2เท่าครับ พอเราพักแป้งครบ1ชั่วโมงตัวแป้งก็จะฟูขึ้นเต็มอ่างแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วเรานำแป้งออกมานวดไล่อากาศสักเล็กน้อยครับ จากนั้นเรานำมาตัดแบ่งเป็นก้อนก้อนละ40กรัมเท่าๆกันครับ เสร็จแล้วเรานำแป้งมาแผ่ออกจีบแป้งเข้ามาตรงกลางคลึงให้เป็นลูกกลมๆใส่ถาดปิดฝาพักแป้งทิ้งไว้อีกประมาณ40นาทีเพื่อให้แป้งขึ้นฟูครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเรานำแป้งมาตัดแบ่งเป็นก้อนก้อนละ40กรัมเท่าๆกันจากนั้นเรานำแป้งมาแผ่ออกจีบแป้งเข้ามาตรงกลางคลึงให้เป็นลูกกลมๆใส่ถาดปิดฝาพักแป้งทิ้งไว้ให้ขึ้นฟูอีกประมาณ40นาทีครับ ในหนึ่งสูตรของเราวันนี้เราจะได้ขนมปังทั้งหมดประมาณ19ก้อนครับ พอเราพักแป้งครบ40นาทีตัวแป้งก็จะฟูขึ้นเป็น2เท่าแบบนี้เลยครับก่อนที่เราจะนำเข้าเตาอบ daddy จะทาด้วยนมสดชนิดจืดให้ทั่วหน้าขนมแบบนี้เลยนะครับตัวหน้าขนมจะได้มีความชุ่มชื้นแล้วก็ได้สีที่สวยขึ้นด้วยครับ เสร็จแล้วเราก็จะอบที่อุณหภูมิ150องศาเปิดไฟบนล่างเปิดพัดลมใช้เวลาอบประมาณ 10-12 นาทีครับก่อนที่เราจะอบขนมเราจะต้องวอร์มเตาไว้ก่อนอย่างน้อยประมาณ10นาทีนะครับ พอเราวอร์มเตาครบ10นาทีเราก็นำขนมเข้าไปอบได้เลยครับ daddy จะอบถาดตรงกลางนะครับจะได้โดนไฟบนกับไฟล่างเท่าๆกันครับ พอเราอบครบ 10-12 นาทีขนมปังของเราก็สุกเรียบร้อยครับ พอเรานำออกจากเตา daddy จะทาด้วยเนยสดชนิดจืดที่หน้าขนมให้ทั่วเลยนะครับตัวหน้าจะได้เงาสวยแล้วก็มีความหอมของเนยด้วยครับ เสร็จแล้วเราก็พักทิ้งไว้ให้เย็นครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำขนมปังมาผ่าตรงกลางแต่ไม่ต้องให้ขาดออกจากกันนะครับ เพื่อที่เราจะได้บีบไส้สังขยาใบเตยใส่ลงไปครับ นี่นะครับ ผ่าลงไปให้ลึกๆแบบนี้แต่ไม่ต้องให้ขาดออกจากกันครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำไส้สังขยาใบเตยมาใส่ในถุงบีบนะครับ เวลาเราบีบใส่ลงไปจะได้บีบได้ง่ายๆครับ จากนั้นเราก็บีบไส้ใส่ลงไปให้เต็มช่องที่เราผ่าเมื่อสักครู่นี้เลยครับ บีบขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเต็มแล้วก็ล้นออกมาแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็ไปจัดจานเสิร์ฟได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูขนมปังไส้สังขยาใบเตยครับ สูตรนี้แป้งขนมปังนุ่มอร่อยมากๆเลยนะครับ ส่วนไส้สังขยาใบเตยก็เนื้อเนียนนุ่มละมุน รสชาติหวานมันกำลังดี แล้วก็มีความหอมของใบเตยด้วยนะครับ ทำทิ้งไว้ข้ามวันข้ามคืนตัวแป้งก็ยังนุ่มอร่อยเหมือนเดิมเลยครับ ถ้าเราทานไม่หมดเราก็สามารถนำใส่ตู้เย็นเอาไว้ได้นะครับนำออกมาทานอีกทีนึงตัวแป้งก็ยังนุ่มอร่อยอยู่เลยครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ